รักษ์นา CAFE นะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศรอบๆแป๊บหนึ่งนะคะ ด้านรอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาก็จะมีทางเดิน ไปมีซุ้ม มีรูปปั้นควาย แล้วก็มีซุ้มนั่งไว้นั่งกินอาหารกินกาแฟหลายจุดนะคะ แล้วก็มีรถไฟเล็กๆ รถไฟเล็กสำหรับเด็ก วันนี้ลูกค้าเยอะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในร้านมีอะไรบ้าง ก็จะมีแตงโมมีมะพร้าวนะคะ แตงโมมะพร้าว ขนมปัง แล้วกาแฟตามสั่งนะคะ น้ำดื่มตามสั่ง นี่นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็น ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มสำหรับไปนั่งนะคะ ซุ้มไปนั่งจิบกาแฟ รถไฟค่ะ รถไฟ บรรยากาศสวยงามนะคะ วันนี้คนเยอะมาก ตรงกลางจะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะคะ ซุ้มไม้ไผ่ที่จะเดินลอดซุ้มไม้ไผ่ไป นี่นะคะ รักษ์นา CAFE ขึ้นรถไฟก็คนละ 30 บาทนะคะ ไปแล้ว รถไฟจะออกแล้ว ปูนปูนไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ที่นั่งสำหรับกินกาแฟหรือนั่งทานอาหารนะคะ มีที่นั่งสวยงามค่ะ ที่นั่งศาลามีซุ้มสวยมากนะคะ เพื่อนๆ มีเวลาว่างก็มาเที่ยวมาพักผ่อนกันได้นะคะ เสียงบูดรถไฟนะคะ เสียงบูดรถไฟก็รถไฟสำหรับเด็กๆนั่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าไปสั่งนมสดไปแก้วหนึ่งแล้วนะคะ ให้ดูด้านหน้านิดนึงนะคะ รักษ์นา CAFE ไอแอม
แม่แล้วอันนี้
ไอแอมไปไหนก็อุ้มแต่น้องจ้ะแป๊บนึงนี่นะคะบรรยากาศด้านหน้าก็จะมีของจุดขายสินค้าเยอะนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว มีสเต็ก มีกาแฟค่ะ สวยค่ะ สวย